Autonomy is an illusion.
เมื่อคุณเล่นเกม League of Legends และคุณต้องการ skin แบบของมันต้องมี ต้องการเติมเงินแบบถูกดีและรวดเร็ว วันนี้ขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไป หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูก และ ไอ จี Richmanshop นะครับ เพียงให้เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเลือกชำระเงินได้เลย สแกนจ่ายเงิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ทั้งเติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้วันนี้ที่ Richmanshop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ ตอนนี้อยากเข้าไปเล่นคือแบบคิดแล้วคิดอีกอะ แต่ดูเนี่ยเพลิน
ยากจริง
แบบ Die for you สบายมาก
<laughs>
What the fuck
ใช่หนูฟังข้างเดียวอ่ะ
ใช่ต้องฟังข้างเดียวอะไรแบบนี้ครับ
ใช่ ไม่เป็นไรพี่พกมีดไปสักเล่มหนึ่งอ่ะถือถือโชว์ไว้อะไม่ใช่ละ สภาพ อุ้ยยา เศร้าจริงค่ะ
เศร้านะครับ
แต่ว่าคนคนที่รักเขาข้างเดียวคือไม่ใช่หนูนะเขา <laughs> อนาถเหลือเกิน เอาสิ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีคุณทุเรียนร้อยห้าสิบสวัสดีครับ
ดีแค่ไหนแล้วไม่นั่งแท็กซี่พี่เจมส์
อืม
ว่านั่งแท็กซี่น่าจะเป็นพัน
โอ้ชิตวินาทีเดียวสโลตลอดเลย I get it I get it คือตอนนี้คือมีคอมแต่ยังไม่มีเน็ตใช่ไหมครับ สวย เมื่อวานเจมได้เบียร์ลังหนึ่งสบายเออเออลูกครับลูกนมนมลูกฮะ นมลูกฮะ มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บสวย โดนอยู่ ถอยมา ถอยมา ไม่มีมานาเพื่อนไม่มีมานาไม่มีมานาโอเคถอย สวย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  ทำได้ดีทำได้ดีกลับบ้านกลับบ้าน สวยช็อตเมื่อกี้ธรรมดาพี่เขาก็ชมผมเยอะ โคตรเท่ สุดยอด ผมก็เป็นประมาณเหมือนกันผมรู้สึกว่าแบบ ให้คนอื่นแบกดีกว่าเราเล่นตัวที่มันแบบไอ้นี่ดีกว่า สวัสดีครับ คาได้ยังอ่ะคาได้ยัง เฮ้ย ไปเลยเพื่อน ยิงมันยิงมัน สวยโหพลังการฮีนพลังการฮีนอันตีไปวิวตุ่มโอ้ my god โอ้นี่มัน support โนหนึ่งกับ เอ ดี ซี มือหนึ่งว่ะเฮ้ย นี่มันแค่นั้นเองมันต้องการแค่นี้มันต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งที่มันสามารถที่จะเล่นแบบนี้กับเราได้ มันแค่นั้นเลยแพ้ขึ้นแน่นอนแต่สิ่งที่มันจะดีงามมากๆเลยคือการที่ตัวของมันเนี่ยจะเป็นไทซีซึ่งผมชอบตรงนี้ ผมบอกเลยว่าไทซีคือทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปจริงๆครับ โอ้ทำไม ไอ้นี่มันเอาเรื่องยังวะ โอ้โอ้กูตายได้นะเนี่ยกูตายได้เลยเนี่ย ระวังระวังระวัง ข้าแดกก่อนโอ้ย ไปดิ สวยตายไปบ้างครับเนี่ยหรือว่าตายไม่เป็นนะครับเนี่ยโอ้ มีใครอยู่อ้าไม่ถามว่ามีใครอยู่หรือเปล่า จะถามว่ามีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่าโอ้ my goodness เอ ดี ซี ยิงฟรีป่ะ หมัดปึ้ม ป่าเราโดนไปห้าตัวแล้ววะ สามสองหนึ่งไป โอเค ไปค่ะ เพื่อนเพื่อนแล้วก็ลดแรงสัตว์ เคยไหมครับคือเอาจริงนะถ้าเกิดว่าถามว่าตอนนี้อยากได้อะไรอยากได้ เอ่อสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยน cursor เมาส์เพราะบางทีรู้สึก cursor เมาส์มันไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราสักเท่าไหร่ ว้าย โอเคไป ไปลอง ulti ลอง ulti เพื่อนลอง ulti โอเค What the hell dude โอเคสวย แต่ตายนะตายตายได้จะตายอ่ะ อู้รอดอยู่ เพราะว่าเพราะว่ายังไงนะครับผมคุณก็มันก็ไม่สู้คอม ตั้งโต๊ะอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ใหญ่กว่าทุกอย่างใหญ่กว่าอย่างดีกว่ามันมันมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โดน อืม โอ้ปั่นไปนะ สวย สุดยอด สุดเท่ อ่าผมไม่ได้เป็นโปเกมอนแฟนไม่ได้เป็นอะไรแบบอย่างขนาดนั้นที่แบบว่าอ๋อโอเค it's time for แบบฉันเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะอะไรไม่ไม่เนาะน่าแมน สุดยอดเลยวะ เอ ดี ซี ยิงโคตรฟรีอ่ะผมพูดแค่นี้แหละว่า เอ ดี ซี แม่งยิงโคตรฟรีอ่ะ support คือเอาสุด บอกเลย ผมอยู่คู่ เอ ดี ซี อย่างเดียวครับ แล้วก็ถ้าหากว่าจะซื้อเลยก็ซื้อรุ่น โอ แอล อี ดี ครับเพราะว่าจอ โอ แอล อี ดี สวยกว่าเยอะมาก เคยไปเห็นในห้างมาแล้วดีกว่ารุ่นปกติเยอะมากเยอะเกินเหตุเลย สวยจบ นั่นแหละโตไปแล้วค่ะ เอ่อเดนต้าเดนต้าผมเล่นไม่เก่งนะเอาจริงๆอะ แต่ I can try นะ if you want it โอ้ my goodness ตายวะตายวะไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันมีเกาะโอเค คนที่เรารักก็จะลำบากหน่อยตรงที่ว่า เขาจะโอเคด้วยหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง โอ้ my goodness และเอาอย่างสุดอะไรประเด็นอะ มันยิง โดนตรงนี้ โอเค ยิงไป โคตรโหดเลยว่ะ ทำไมผมเล่นโหดจังวะ เออ คือทุกคนเล่นโหดนะแต่หมายถึงว่าในกรณีที่เรา support อะทำไมแบบเราเราเล่นออกมาได้ดูดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากอะ มันน่าเศร้าตรงนี้แหละ มันน่าเศร้ามันน่าเศร้าตรงนี้แหละ โอ้ชิต อ๋อเคสลินโดนโดนจัดให้ตายเลย ทุกอย่างมันดูปกติจนกระทั่งมันเกิดขึ้นนั่นแหละคือความจริง มาละ อู้ตายไปแล้วอุ้ยเสียแรกไปขวตัวหนึ่งตายอีกปะนะรอดอยู่ปะไม่รอดอันนี้ ulti คือกันไม่ได้ โอเคอันนี้อยู่รอด ulti ยืนยิงอันตรายนะวึบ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 สวย ulti กลับมาอากาลิเล่นดีอากาลิเล่นโคตรดีเลยเซอร์ไปตียิงอีกอัดเข้าไป เกอร์ฟอสสวย โคตรคุ้มแลกสองได้สี่ เขาเขาไม่ได้ว่าไม่รักตัวเองนะแต่เขาแค่ไม่ชอบตัวเองในตอนนี้ โอ้ เขาแค่ไม่ชอบตัวเองในตอนเนี้ยมันแค่นั้นเองเขาแค่แบบรู้สึกเขาว่าความสุขตอนนี้เขาไม่ไม่ใช่อ่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ เอ่อไม่ค่อยดีนะเรื่องหนึ่งคือผมเดี๋ยวนี้ผมเริ่มรู้สึก emotionless มากๆคือ เหมือนเราผ่านความเจ็บปวดมาเยอะมากจนแบบความเจ็บปวดแม่งทำส้นตีนอะไรเราไม่ได้แล้วอะ เรารู้สึกว่าแบบ อืมหลายๆคนอะที่ร้องไห้อะผมแอบเชียร์ให้ร้องเลยนะร้องให้เสร็จร้องให้จบร้องวันเดียวร้องมึงร้องไปเลยมึงอยากร้องมึงร้องไปแต่ให้วันนี้วันสุดท้ายมึงจะร้องนะแล้วอย่าร้องอีก แล้วเราจะผ่านเรื่องนั้นไปได้เว้ย ใช่แล้วเราจะผ่านเรื่องนั้นไปได้ ร้องให้พอวันนี้ร้องแบบร้องจริงๆร้องให้สุด แล้วพอนะแล้วพรุ่งนี้ฉันจะเข้มแข็งขึ้นฉันจะต้องทำให้ได้ แล้วก็จะผ่านจุดนั้นไปได้ ประมาณนั้นเลยครับ